ผู้ให้โภชนะ ภิกขุทั้งหลาย ทายกผู้ให้โภชนะ ชื่อว่าย่อมให้ฐานะสี่ประการแก่ปฏิคาหก คือผู้รับทาน ผู้รับของถวาย สี่ประการเป็นอย่างไรเล่า คือให้อายุ วรรณะ สุขะ พละ ครั้นให้อายุแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งอายุอันเป็นทิพย์ หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้วรรณะแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งวรรณะอันเป็นทิพย์ หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นเป็นผู้ให้สุขะแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งสุขะอันเป็นทิพย์ หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้พละแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งพละอันเป็นทิพย์ หรือเป็นของมนุษย์ ภิกขุทั้งหลาย ทายกผู้ให้โภชนะ ชื่อว่าย่อมให้ฐานะสี่ประการนี้แก่ปฏิคาหก ผู้ใดย่อมให้โภชนะตามกาลอันควร โดยความเคารพแก่ปฏิคาหกผู้สำรวมแล้ว ผู้บริโภคโภชนะที่ผู้อื่นให้เป็นอยู่ ผู้นั้นชื่อว่าย่อมให้ฐานะสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ และพละ นรชนผู้มีปกติ ให้อายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเป็นผู้มีอายุยืน มีบริวาร มียศ ในที่ที่ตนเกิดแล้ว